สรุปข่าวเที่ยงแมนยูโกประจำวันที่ 8 ธันวาคม โดยโค้ชเทพฟุตบอลแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเที่ยงนี้ขอเสนอรังนิคแอบเซ็งแมนยูจับเจอวิลล่าในศึก FA คัพในครั้งนี้ โดยทางราฟรังนิคยอมรับว่าเขานั้นรู้สึกผิดหวังกับผลการจับฉลาก FA คัพของแมนยูที่ต้องมาเจอกับทีมคู่แข่งร่วมลีกเอาตั้งแต่เนิ่นๆแบบนี้ ซึ่งการจับฉลากรอบที่ 3 ในวันจันทร์ที่ผ่านมาทำให้ทีมของเขาเนี่ยได้ลงเล่นในโอลด์แทฟฟอร์ดพบกับทางแอสตันวิลล่าก่อนจะออกไปเยือนแอสตันวิลล่าพาร์คในเกมทางภารกิจในช่วงสัปดาห์ถัดไปทันทีโดยเขาได้บอกว่าเราไม่ต้องการเจอกับคู่ที่ง่ายที่สุดใน FA คัพเลยว่ากันตามตรงนะเราจะต้องพบกับทางแอสตันวิลล่าถึง 2 ครั้งในอาทิตย์เดียวรังนิคได้กล่าวเมื่อถูกถามถึงเกี่ยวกับผลการแข่งขันท้ายที่สุดแล้วมันก็เหมือนกับเกมอื่นๆในเกมทางภารกิจและนี่คือวิธีที่เรานั้นจะปฏิบัติกันในเกมนี้ในขณะเดียวกันแมนซิตี้จะได้พบกับทางสวิตดอนทาวน์เชลซีจะได้พบกับทางชัตเตอร์ฟิลด์และก็ลิเวอร์พูลพบกับทางชูบรีทาวน์โดยวินรานั้นเคยเอาชนะแมนยูมาแล้วครั้งหนึ่งตอนที่ทั้งสองทีมนั้นต่างก็ใช้งานผู้จัดการทีมคนเดิมของตัวเองอยู่ณเวลานั้น เป็นว่างานนี้ผมรังนิกก็หวั่นนิดหน่อยนะฮะเดี๋ยวเราดูกันต่อไปว่ารังนิคนั้นจะแก้ไขการโจมตีของทางแอสตันวิลล่าในสไตล์ของเจอราร์ดได้ไหมงานนี้ต้องรอดูกันต่อไป เรามาดูข่าวต่อมากันครับ วิเคราะห์ศึกฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกคู่ระหว่างแมนยูปะทะกับทางยังสบอยในค่ำคืนวันนี้ โดยงานนี้นะผมในคืนวันนี้แมนยูนะฮะจะเตะฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนัดที่ 6 กลุ่ม F ซึ่งแมนยูนั้นจะต้องเจอกับทางยังสบอยในเวลา 3:00 น.เป็นต้นไปที่สนามโอลด์แทฟฟอร์ดถ่ายทอดสดทางช่องบีอิง 2 โดยการนี้เรามาดูสภาพความพร้อมของทั้งสองทีมกันก่อนดีกว่าเริ่มทางฝั่งทางแมนยูกันก่อนก็แล้วกันโดยการนี้ปีศาจแดงแมนยูของเรานะฮะทีมอันดับที่ 6 ของศึกฟุตบอลอังกฤษกลับมาทำผลงานได้อย่างน่าประทับใจกันอีกครั้งหลังแยกทางกับอดีตกุนซืออย่างทางนฤอมเมื่อ 4 นัดหลังในทุกรายการชนะไป 3 เสมอ 1 โดยเกมนัดล่าสุดเนี่ยคือการเปิดบ้านเฉือนชนะคริสตัลพาเลซเป็นต่อ 0 วันอาทิตย์ที่ผ่านมาซึ่งนับเป็นการประเดิมการคุมทีมของราฟรังนิก ขณะที่ผลงานในรายการนี้พวกเขาการันตีการผ่านเข้ารอบฐานะแชมป์กลุ่ม F ได้เป็นที่เรียบร้อยแล้วจากการชนะไป 3 เสมอ 1 แพ้ไป 1 ไว้ทั้งหมด 10 แต้มโดยเกมนัดที่ผ่านมาคือการบุกไปเอาชนะบีอาร์เรอันไป 2-0 เมื่อ 2 สัปดาห์ที่แล้วสำหรับสภาพความพร้อมของทีมทีมนี้ ราฟนั้นจะยังคงหมดสิทธิ์ใช้งานพอล ป๊อกบา ราฟาเอล วาราน เอสันคาวานี่และก็อองโตนี่มาสยานที่มีอาการบาดเจ็บทั้งหมดเลยส่วนในรายของเจสซิลิงการ์ดกับทางลุคชอต้องรอเช็คสภาพความฟิตโดยเกมนี้กุนซือชาวเยอรมันได้เปิดเผยแล้วว่าจะทำการหมุนเวียนผู้เล่นเพื่อจะเปิดโอกาสให้แข้งสำรองนั้นได้ลงสนามพร้อมกับยืนยันว่าดีนฮาร์สันกับดอนนี่ฟันเดอร์บีกจะได้ออกสตาร์ทเป็นตัวจริงขณะที่เนมันยามาติสจะได้สวมปลอกแขนกัปตันทีมในครั้งนี้ซึ่งคาดการณ์กันว่าเจ้าถิ่นนั้นอาจจะเปลี่ยนมาในระบบ 4-2-2-2 แนวรับ 4 คนประกอบไปด้วยอารอนบิสกา เอริกบายี่ วิกเตอร์ ลินเดเลิฟ และก็ลุคชอ ส่วนแดนกลางจะใช้สกอตต์แมคโทมิเน่ลงคุมแดนกลางร่วมกับทางเนมันยามาติส โดยมีดอนนี่ฟันเดอร์บิกกับมหาเทพเจสซี่ลินการ์ดคอยสร้างสรรค์เกมรุกให้กับทางเมสันเกรนบูชกับทางแอนโทนีอิรากาเป็นตัวจบสกอร์ในครั้งนี้ ส่วนสภาพความพร้อมของทางฝั่งทางยังสบอยนะฮะงานนี้ยังสบอยทีมดังจากทางสวิตเซอร์แลนด์ทำผลงานในช่วงที่ผ่านมาได้ไม่ค่อยดีนัก เมื่อ4นัดหลังสุดทุกรายการนั้นชนะไป 2 เสมอ 2 แพ้ไปถึง 6 นัด โดยโปรแกรมล่าสุดคือการเปิดบ้านพ่ายกับทางเชอร์เวช 1-2 เมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมาทำให้ตอนนี้รั้งอันดับที่ 4 ของตารางคะแนนสวิสซูเปอร์ลีก ส่วนในศึกถ้วยนี้พวกเขาเนี่ยทำผลงานชนะไป 1 เสมอ 1 แพ้ไป 3 นะฮะ โดยเกมล่าสุดนั้นก็คือการเปิดบ้านเจ้ากับทางอาตาลันตาไป 3-3 เมื่อ 2 สัปดาห์ที่แล้วทำให้ตอนนี้มี 4 แต้มรั้งบ๊วยของกลุ่ม F หมดสิทธิ์ผ่านเข้ารอบน็อกเอาท์ของศึกถ้วยใบนี้เป็นที่เรียบร้อยแล้ว และตอนนี้ก็มีสิทธิ์จะคว้าตั๋วไปเล่นยูฟ่ายูโรปาลีก สำหรับสภาพความพร้อมของทีมในเกมนี้ ดาวิด วักเนอร์ต้องพบกับปัญหาในการจัดทัพเมื่อจะขาดแข้งหลักหลายราย ไม่ว่าจะเป็นชองปีแอร์ เอ็มเซเม่ เอสเตปัน เปติยัต โชเอล มอนเตโร อูริสซัส กาลาเซีย คริสเตียน ฟานัส เซริก เซอร์ซิเกอร์ และก็เดวิด วอนบอมมูส ที่มีอาการบาดเจ็บทั้งหมดเลย โดยเกมนี้ทีมเยือนจะมาในระบบ 4-3-3 นะฮะ แผงหลัง 4 คนประกอบไปด้วย ซิวา เฮฟติ ชันโดบรูเปอร์ ฟาเบียน รัสเซน เบอร์เกอร์ และก็ชองดอง เรฟอร์ด แผงมิดฟิลด์จะส่งทางมิเชล เอสบิเซอร์ คริสโตเฟอร์ มาติน เปเรล่า และก็แวงซอง เชียโร คุมเกมในแดนกลาง ส่วนด้านหน้าจะใช้เมลซัส เอเรียส เทโอสัน จอแดน ชิกบันซิอู และก็นิโคลัส มูมี เอ็นกามาริอู คอยสร้างสรรค์เกมรุกในครั้งนี้ โดยคาดการณ์11ตัวจริงที่คาดว่าจะลงสนามในค่ำคืนวันนี้ ทางฝั่งแมนยูนั้นจะมีดีน แฮนเดอร์สัน อารอนบิสกา เอริกบายี่ วิกเตอร์ ลินเดเลิฟ ลุคชอ สกอตต์แม็กโทมิเน่ เนบัญญามาติส เจสซี่ลินการ์ด ดอนนี่ฟันเดอร์บิก เมสันกาเรนบูช และก็เอนโทนีเอนังกา ส่วนฝั่งยังสบอยนั้นก็จะมีกิโยมฟรัว ซิวา เฮฟติ ซันโดบรูเปอร์ ฟาเบียน รัสเทนเบอร์เกอร์ เชดอง เรฟอร์ช มิเชล แอนบิเซอร์ คริสโตเฟอร์ มาติน เปเรล่า เวงซองเซียโร เมสัน เอเรียส เทโอสัน จอแดน ซิกบัตเชอู นิโคลัส มูมี เอ็นกามาเอรู ในครั้งนี้ โดยการนี้เจ้าทีมปีศาจแดงคว้าแชมป์กลุ่มได้เป็นที่เรียบร้อย หลังเกมนัดที่ผ่านมาบุกไปเอาชนะบียาร์เรอัลได้สำเร็จทำให้พวกเขาไม่จำเป็นต้องรอลุ้นอะไรในเกมนี้แล้ว นอกเสียจากการรักษาโมเมนตัมที่ดีให้ดีอย่างต่อเนื่อง เพื่อสร้างความมั่นใจในเกมถัดไปรวมทั้งแมนยูเองก็ยังน่าจะหมายมั่นปั้นมือ ที่จะล้างแค้นทีมดังจากสวิสให้ดังให้จงได้ หลังจากที่พวกเขาพลาดท่าบุกไปแพ้ในเกมแรกที่พบกัน ส่วนทีมเยือนอย่างทางยังสบอยนั้นไม่มีทางเลือกอื่นนะฮะนอกจากจะต้องบุกไปคว้าชัยจงได้เท่านั้นหากยังหวังจะไปเล่นในศึกถ้วยเล็กแม้ว่าฟอร์มการเล่นของพวกเขาในช่วงที่ผ่านมาจะยังไม่ค่อยน่าประทับใจสักเท่าไหร่นักก็ตามทีอย่างไรก็ตามแม้ว่าแมนยูจะไม่ส่งผู้เล่นเต็มสูบลงสนามแต่ขุมกำลังที่จะได้โอกาสในการลงทำศึกก็ยังดูเหนือกว่าทีมเยือนพอสมควรอีกทั้งยังเป็นช่วงที่ทีมนักเตะนะฮะมีกำลังสภาพจิตใจที่ดีและทุกคนต่างก็อยากจะโชว์ฟอร์มให้ประทับใจนายใหญ่คนใหม่เพื่อแย่งชิงตำแหน่งตัวจริงให้กับทีมให้จงได้ทำให้เชื่อมาว่าเกมนี้เจ้าบ้านน่าจะอาศัยศักยภาพของนักเตะที่ดีกว่าชำระแค้นผู้มาเยือนพร้อมสร้างความเชื่อมั่นให้กับตนเองต่อไปในครั้งนี้ โดยผลสกอร์นะผมในค่ำคืนนี้คิดว่าแมนยูนั้นสามารถเอาชนะไปได้ 1-0 ไม่ก็ 2-1 อย่างแน่นอนในค่ำคืนวันนี้ อย่าลืมไปเชียร์พวกเขากันด้วยครับ เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันครับ ดาโลเชิญแฟนรุ่นจิ๋วดูเกมหลังโดนปาเหรียญใส่ในเกมปืน โดยทางดิเอโก้ดาโรดแบ็คขวาของแมนยูนะฮะเชิญแฟนบอลรุ่นเล็กพร้อมกับคุณพ่อมาชมเกมที่โอลด์แทฟฟอร์ดหลังโชคร้ายที่โดนปาเหรียญใส่ในเกมที่เปิมทีมนั้นเปิดบ้านเอาชนะอาร์เซนอลไป 3-2 เรื่องราวนี้มีการเปิดแพร่ทางโซเชียลมีเดียหลังจากคุณพ่อท่านหนึ่งโพสต์ทวิตเตอร์ถึงเหตุการณ์ที่ตนเขาเองนั้นพาเจอฮาวลูกชายไปชมเกมที่ปีศาจแดงเปิดบ้านชนะอาร์เซนอลและโดนแฟนบอลทีมเยือนปาเหรียญมาโดนหน้าเต็มๆและต้องนำตัวส่งโรงพยาบาลโดยด่วนเนื่องจากหนูน้อยวัย2 ปีรายนี้เป็นลมบ้าหมูแผลในสมองและก็ออทิสติกและก็มีอาการชักซึ่งมันน่าขยะแขยงเป็นอย่างมากเลยนะพ่อของจอร์จเผยผ่านแมนเชสเตอร์อีฟนิ่งนิวคุณสามารถบอกได้ก่อนเกมว่ามันจะเป็นหนึ่งในเกมเหล่านั้นคุณสัมผัสได้ถึงบรรยากาศในเกม หลังจากนั้นราว 20 นาทีพวกเขาก็เริ่มขว้างปาขวด ฝาสดและก็พายที่เต็มถาดพวกมันเลยมาใกล้ๆกับที่จอชนั่งอยู่พอดีพอดีดังนั้นผมจึงเป็นที่นั่งกับเขาเพื่อจะพยายามไม่ให้มันโดนเขาซึ่งตลอดครึ่งหลังผมโดนปาเหรียญใส่ฉะนั้นเมื่อเหลือ 15 นาทีสุดท้ายหนึ่งในนั้นมันก็โดนที่หัวของเขามันทำให้เกิดแผลและเขาก็มีอาการชักมันไม่ควรจะมาโดนที่หัวของเขาณเวลานั้นนอกจากบทสัมภาษณ์แล้วเขายังโพสต์เรื่องราวทาง Twitter นะฮะจนไปถึงดาโลดหรือที่บริทวิตข้อความพร้อมกับเชิญให้มาชมเกมในสนามกันอีกครั้งในครั้งนี้ โดยเขาได้บอกว่าผมเสียใจที่ได้รู้ว่าลูกชายของคุณต้องเจออะไรแบบนี้และก็หวังว่าเขาจะโอเคแล้วนะตอนนี้ ผมยินดีเป็นอย่างยิ่งที่จะเชิญคุณทั้งสองคนมาดูเกมในบ้านนัดหน้าของเราเพื่อที่ลูกชายของคุณนั้นจะได้รู้สึกและก็สนุกกับฟุตบอลจริงๆคุณช่วยแจ้งข้อมูลติดต่อมาหน่อยได้ไหมผมจะคุยกับคุณสำหรับทั้งสองสโมสรนั้นกำลังทำงานร่วมกันเพื่อตรวจสอบภาพจากกล้องวงจรปิดและก็ระบุตัวผู้กระทำผิดให้ได้ในครั้งนี้ โอ้โห เป็นว่างานนี้นะผม ถือว่าไม่ใช่แต่บ้านเรานะฮะที่มีแบบว่าเจ้าถิ่นอะไรประมาณนี้ บ้านเขาก็โหดหนักพอสมควรเหมือนกัน เพราะฉะนั้นแล้วควรจะไปดูบอลด้วยใจรักดีกว่าครับ แบบนี้ และนี่ก็เป็นสรุปข่าวรถสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในช่วงเที่ยงครับ ขอบคุณทุกคนตามรับชมผม กดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้กับผมครับ ขอบคุณเป็นอย่างมากเลยครับ